วันนี้อากาศดีมากเลย
อากาศดีครับวันนี้ สิบเจ็ด องศากำลังเย็นเลยฮะ
ดิน จริงๆดินตรงนี้มันก็แห้ง
ตกใจหมด
โหหลงไปสักไกลนะพี่หุย
ไปไหนมาเมื่อกี้
โอ้ไกลมาก
เอ้า เดี๋ยวเราไปทักทายท่านผู้ชมก่อนดีกว่า
โอเคครับมาสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านสระเศรษฐีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาทำอะไรกันครับผม
พี่ดูดิ หลุมเพียบเลย หรือเขาจะเอาเรามาทำเป็นปุ๋ยครับพี่เฮ้ย
พอเลยครับพอเลยครับวันนี้นะครับคนหล่อขอทำดี เอ็ม ซี Star นะครับเรามาทำ mission พิเศษกับโครงการ
ปลูกลดร้อน
ใช่แล้วครับผมและพวกเรานะครับจะไปทำอะไรตามมาดูกันเลยอ้าวไป
วันนี้นะครับก็มีพี่ๆ ซี อี โอ กับ ซี โอ โอ นะครับมาร่วมปลูกต้นไม้กับเราด้วยแหละ
พี่ผมเห็น เอ็ม ซี Phil เพื่อนผมเนี่ยเป็นพิธีกรอยู่ตรงนั้นด้วยพี่หุย
นี่ นอกจากพี่ๆผู้บริหารของเรานะครับยังมีพี่ๆพนักงานของเราด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพี่โปรโมโปรเมโปรเมียวนะครับมาร่วมปลูกต้นไม้กับเราด้วยเท่านี้ยังไม่พอนะฮะยังมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็รวมทั้งหน่วยงานราชการท้องถิ่นและชุมชนก็มาร่วมกับเราด้วยครับ
เรียกว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับของทุกภาคส่วนที่จะทำให้โลกของเราใบนี้ดีขึ้นเลยครับดีมากๆเลยวันนี้ผมรู้สึกประทับใจมาก
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินไปที่แปลงนะครับ เพื่อที่จะเอาต้นกล้าลงไปปลูกต้นไม้กันครับผม
ครับผมและที่มาของโครงการปลูกลดร้อนนะครับผมก็จริงๆก็เกิดจากภาวะโลกร้อนนะครับที่โลกของเรากำลังประสบปัญหานะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับแต่ยังมีมลภาวะจากอากาศเนี่ยอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยที่เราสูดดมกันไปอย่างหวาดระแวงครับผม
แล้วสภาพอากาศนะครับที่แปรปรวนครับบางบริเวณนะครับก็ร้อนจัดเลยบางบริเวณก็หนาวยาวนานมากๆแถมฝนเนี่ยยังไม่ตกตามฤดูกาลอีกนะครับแล้วก็แหล่งธรรมชาติที่เราไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลนะครับก็เสื่อมโทรมลงทุกวันครับ
ครับแล้วเรานะครับในฐานะของผู้ที่ใช้ทรัพยากรกันนะครับก็มีวิธีมากมายเลยที่จะช่วยกันรักษาสิ่งเหล่านี้นะครับอย่างวิธีที่เราทำกันในวันนี้คือการมาปลูกต้นไม้ร่วมกันนะครับ และต้นไม้นะครับนอกจากจะให้เรื่องของความสดชื่นความร่มรื่นแล้วนะครับยังทำให้เราสูดหายใจ ได้เต็มปอดอีกด้วยนะครับ แล้วต้นไม้นะครับยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการของโลกร้อนด้วยนะครับ
เอ้าพี่นกอยู่นั่นเองเอ้าพี่นกครับมานี่ก่อนเร็ว
สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นกอยู่ตั้งนานเดี๋ยวผมขอเชิญพี่นกตรงกลางนิดนึง
พี่นกทางนี้ครับสวัสดีครับพี่นก
ผมขอสัมภาษณ์พี่นกในฐานะตัวแทนของพนักงาน SCG ที่มาร่วมปลูกลดร้อนในวันนี้กันหน่อยดีกว่านะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับพี่ก็ภูมิใจมากเลยนะครับที่อย่างน้อยนะครับสองมือของเราเนี่ยได้มีส่วนช่วยโลกนะครับในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับชุมชนและก็สังคมนะครับก็ แล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวทางของทาง SCGP เราด้วยนะครับที่ว่านำมาดำเนินการเพื่อที่จะดูแลชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมต่อไปครับ
ครับผม
งั้นอย่างนี้พี่ว่าเรา
พร้อมแล้ว
พร้อมไหม
พร้อม
ไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไป
โครงการปลูกลดร้อนนะครับผมเป็นโครงการที่ SCG และหน่วยงานต่างๆเนี่ยร่วมจับมือกันที่จะสนับสนุนให้คนชุมชนและสังคมเนี่ยร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับผมโดยโครงการนี้ตั้งเป้าหมายนะครับที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยบนดินนะฮะถึงสามล้านไร่เลยนะครับแล้วก็ป่าโกงกางนะครับอีก สามหมื่น ไร่นะครับผมซึ่งเราปลูกในประเทศไทยและจะขยายผลไปในอาเซียนอีกด้วยนะครับเพื่อที่จะลดนะครับผมลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยห้าล้านตันนะครับผมโดยที่เราเนี่ยจะมุ่งเน้นนะครับเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกนะครับผมเป็นศูนย์เลยนะหรือ Net Zero นะครับผมในปี สองพันห้าสิบ อีกด้วยครับทุกคน
ครับแล้ววันนี้นะครับที่ SCGP เลือกชุมชนบ้านสาเศรษฐีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเพราะว่าที่แห่งนี้ครับสมัยก่อนก็แห้งแล้งมากๆครับใช่ SCGP เนี่ยก็เลยจับมือร่วมกับชุมชนนะครับร่วมกับราชการร่วมกับ ภาคีเครือข่ายต่างๆเพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกต้นไม้นะครับก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นนะครับและนอกจากนั้นยังไม่พอครับเรามีการอนุรักษ์น้ำด้วยครับโดยการสร้างฝายชะลอน้ำอย่างต่อเนื่องครับเพื่อที่จะให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
ครับผมแล้วการปลูกต้นไม้ในวันนี้ของพวกเรานะครับก็ถือเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับให้กับชุมชนต้นน้ำอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็สร้างประโยชน์ในระยะยาวให้กับชุมชนด้วยครับ
ครับแล้วพี่ๆรู้ไหมครับเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ต้นไหนก็ได้นะที่เราจะมาปลูกที่นี่ได้เนี่ยเราต้องมีการศึกษาด้วยว่าพันไม้นั้นๆเนี่ยเหมาะกับสภาพพื้นดินของแต่ละพื้นที่หรือเปล่าอย่างเช่นวันนี้เราก็เตรียมต้นไม้มาปลูกกันเรียบร้อยเลยเนาะแล้วนี่ก็คือ ผลงานของพวกเรา MC Star ครับผม
เย้
และวันนี้นะครับ SCGP นะครับยังได้ชวน สาม โปรกอล์ฟหญิงนะครับระดับโลกนะครับโปรโม โปรเม และโปรเมียวนะครับร่วมเป็นตัวแทนในการที่จะปลูกต้นไม้นะครับเพื่อช่วยสร้างโลกใบนี้ให้ดีขึ้นนะครับกับกิจกรรมปลูกลดร้อนนะครับเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของทั้ง สาม คนดีกว่าครับไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับโปรโม โปรเม และโปรเมียวนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ปลูกต้นไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับของเราก็คือกิจกรรมปลูกลดร้อนของ SCGP นะครับซึ่งวันนี้ไม่แน่ใจว่าทั้ง สาม คนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับกับการปลูกต้นไม้ในวันนี้ฮะ
จริงต้องบอกว่าดีใจมากค่ะที่มีโอกาสได้ได้มาทำอะไรแบบนี้ปกติเราก็ไม่ได้มามาปลูกต้นไม้กันบ่อยๆแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนแบบพอมาเห็นทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะก็ต้องขอบคุณ SCGP ที่แบบช่วยเหมือนกับว่าชวนพวกเรามาทำอะไรแบบแบบนี้ค่ะ
จริงๆรู้สึกขอบคุณนะคะรู้สึกทุกๆคนเลยค่ะไม่ใช่แค่ SCGP เนาะให้เมย์ได้มารู้จักด้วยว่าจริงๆแล้วการที่จะลดภาวะโลกร้อนมันเริ่มง่ายๆเลยค่ะปลูกต้นไม้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถทำได้
อืมสุดยอดเลยนะครับก็เรื่องง่ายๆเนาะกับแค่เรื่องของการปลูกต้นไม้ แต่ว่าช่วยตอบแทนโลกของเราลดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับจริงๆก็อยากให้น้องๆเนี่ยให้แรงบันดาลใจให้กับคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับว่าเอ่อเราจะช่วยลดโลกร้อนกันยังไงได้บ้าง หรือว่ามีแนวคิดในชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อย่างแรกนะคะคือการปลูกต้นไม้ก็เป็นหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนแล้วก็มีอีกหลายวิธีมากมายเลยนะคะ ก็มีทั้งการลดใช้ทรัพยากรนะคะ แล้วก็มีการใช้เอ่อสิ่งของที่เป็นมิตรต่อเอ่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็แน่นอนค่ะใช้อะไรที่สามารถเป็นการหมุนเวียนได้ค่ะ
ใช่แล้วครับก็ขอบคุณโปรทั้ง สาม คนมากเลยที่มาช่วยแชร์ความรู้สึกดีๆ แล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็จริงอ่ะชีวิตเราก็สามารถเริ่มได้ง่ายๆ แค่เรื่องของการปลูกต้นไม้ใช้ทรัพยากรที่มีการหมุนเวียนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยภาวะโลกร้อนของเราก็จะหมดไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณสาวทั้ง สาม ท่านมากเลยนะครับที่มาช่วยร่วมกิจกรรม แล้วก็มาช่วยส่งต่อดีๆกับกิจกรรมปลูกลดร้อนนะครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมของ MC Star ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ กับโครงการปลูกลดร้อน
ใช่แล้วครับ mission วันนี้นะครับ นอกจากเราจะได้ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อนแล้วเนี่ย เรายังได้มีโอกาสช่วยกันรักษาแหล่งน้ำซึ่งเป็นแหล่งน้ำของชุมชนอีกด้วยครับผม
ใช่แล้วครับเพราะเมื่อชุมชนมีน้ำใช้นะครับก็สามารถสร้างรายได้จากการทำเกษตรกรรมมีอาหารที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมเอ่อพื้นที่ชุมชนการท่องเที่ยวเนี่ยเชิงอนุรักษ์ได้อีกด้วย แล้วก็สามารถทำให้ชุมชนเนี่ยช่วยยกระดับให้มีคุณภาพดีอีกด้วยครับ
ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ผมมาทำความดีแล้วผมรู้สึกหล่อเพิ่มขึ้นอีก เก้าพันแปดร้อยสามสิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ย
สำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมดีๆของ MC Star คนหล่อขอทำดีต้องลาไปก่อนครับ และติดตามกิจกรรมดีๆ ได้ใหม่จาก SCGP ในครั้งหน้าครับ
วันนี้ครับเรา Alive และเรา MC Star ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ